มีข่าวลือว่าชิป Tensor ที่อยู่ใน Google Pixel 6 นะครับ แท้ที่จริงแล้วคือ Exynos 9855 รุ่น Custom อ้าว ไหนบอกว่าทำจาก Qualcomm ไง หลังจากที่ Google นะครับได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนนะครับ Pixel 6 และ Pixel 6 Pro ไปนะครับ ก็อย่างที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ ทุกคนทั่วโลกฮือฮากันกับชิปเซตตัวแรกที่ทาง Google ออกแบบเองนะครับ นั่นก็คือ Google Tensor นั่นเองนะครับ ตอนที่เป็นข่าวลือเนี่ยผมก็ข้อมูลสับสนคลับคล้ายคลับคลาคือเราผ่านข้อมูลมาเยอะ เราก็เลยอาจจะจำทุกเรื่องไม่ได้ภายในระยะ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยอ่านข่าวว่า Google เนี่ยไปร่วมมือกับ Samsung นะ ในการจะทำชิปไอตัว codename ที่ชื่อว่า Whitechapel ตัวเนี้ย ตอนนั้นความจำก็ยังเลือนลางนิดๆอยู่แค่ว่ารู้ว่าWhitechapel เป็น Google กับ Samsung ทำแต่พอตอนที่เปิดตัว Google Pixel 6 กับ 6 Pro ออกมาเนี่ย ผมก็ไปหาข้อมูลยืนยันอีกทีหนึ่งคือเราก็ไปพิมพ์ว่า ใครเป็นคนผลิต Google Pixel เอ้ย Google Tensor ให้กับ Google นะ เพื่อยืนยันความคิดตัวเองอีกทีหนึ่ง น่าจะได้ข้อมูลมาอย่างที่ผมเล่าไปในข่าวที่แล้วว่าเป็น Qualcomm หลายเว็บมากนะ หลายสำนักข่าวยืนยันว่าชิปตัวนี้มาผลิตโดย Qualcomm มันก็เลยสับสนกันอยู่เล็กๆน้อยๆไง คือข้อมูลเก่าที่มีอยู่ในหัวผมมันคือซัมซุงผมก็แย้งๆกันนิดๆ แต่เราหาข้อมูลมาได้ Qualcomm เราก็เลยอ่านว่า Qualcomm ไป ทีนี้มันมาบรรจบกันกับตรงนี้ครับ กับข่าวลือที่ผมเพิ่งเอามาอ่านล่าสุดเนี่ย ก็คือเป็นข่าวลือที่มาจากเว็บ Galaxy Club นะครับ ของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับ เขาบอกว่าชิป Tensor ตัวนี้แท้ที่จริงแล้วมันคือ Exynos 9855 ซึ่งเป็นรุ่น custom พิเศษ มันวนกลับมาจบกับข้อมูลเดิมที่ผมจำได้ก็คือ Whitechapel นี่แหละ คือการเอา Exynos 9855 มาใช่ไหมหลายคนจะงง 9855 คืออะไร ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ Exynos 9840 เนี่ย มันคือ Exynos 2001 ครับ ที่อยู่ใน Samsung Galaxy S21 ปีที่ผ่านมา อย่างงนะ ไอ้ 9840 เนี่ย มันคือชื่อรุ่นในทางเทคนิค มันเหมือนเวลาเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์มันก็จะมีชื่อรุ่นที่ชาวบ้านรู้จักกันชื่อรุ่นหนึ่ง แต่เวลาเขาเรียกกันในโรงงานเขาก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่ง มันคือชื่อรุ่นอย่างในสายการผลิต เพราะฉะนั้น 9840 คือ Exynos 2001 อยู่ใน S21 9855 ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ตัวที่อยู่ใน S22 ที่จะเปิดในปีหน้า มันเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลาง ระหว่าง 9840 กับ 9925 ที่จะเปิดตัวในปีหน้าเป็น S22 ตัวนี้เป็นรุ่นอยู่ตรงกลาง แล้วไม่ใช่สเปคปกติของ 9855 ของ Exynos ทั่วไปด้วย คือมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็คือ Google ก็มีการสั่งเปลี่ยนสเปคของตัวชิปเซ็ต ในระดับหนึ่งนะครับ มีการ custom เรื่องของ Speed Clock นะครับ เรื่องของ Cache เรื่องของฟังก์ชันการทำงาน แล้วก็ฝังชิป AI เพิ่มเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นมันคือชิปที่ modify มาจาก Exynos 9855 นั่นเองนะฮะ หลายคนก็เริ่ม <coughs> ถอดใจใช่ไหม <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้นะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับชิปของ Samsung ด้วย ในสมัยอดีตเนี่ยประสิทธิภาพของ Exynos อาจจะไม่ได้ดี แล้วมันทำให้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยฝังใจ เด็กๆวัยรุ่นไทยฝังใจว่า Exynos ประสิทธิภาพไม่ดี แล้วก็ Qualcomm Snapdragon ดีกว่า แต่คือเราจะยึดความคิดนั้นตลอดไปไม่ได้ไง เราต้องดูด้วยว่าเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือยัง อย่างปัจจุบันเนี่ยเอาง่ายๆเอาปีที่แล้ว Exynos 2001 ของ S21 เนี่ยทำ benchmark test ออกมาเนี่ยได้คะแนนดีกว่าชิปรุ่นท็อปของปีนั้นของ Snapdragon นะครับ Exynos ก็ชนะ Qualcomm ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะแพ้เสมอไป คือเขาก็พัฒนาขึ้นมา Samsung ก็ทุกวันนี้ก็สามารถผลิตชิประดับ 5 นาโนเมตรได้แล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปปักใจว่า ต้องเป็นอะไรก็ต้องเป็น Qualcomm โลกนี้เราไม่ควรที่จะให้ Qualcomm ผูกขาดแต่เป็นเจ้าเดียวหรอก มันควรจะมีคนเก่งขึ้นมาสู้กันสิมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะที่จะมีคนเก่งอยู่คนเดียวมันผูกขาดนะใช่ไหมเกิดวันไหน Qualcomm เล่นแง่ขึ้นมาขายชิปแพงๆขึ้นมา ถึงตอนนั้นคุณค่อยไปเกลียด Qualcomm อีกทีนึงเหรอมันก็ไม่ถูกปะใช่ไหมมันควรจะส่งเสริมให้มีการแข่งขัน แล้วก็เราก็ต้องเปิดใจยอมรับว่ามีคนใหม่ขึ้นมา หรือมีคนที่เขาเคยทำไม่ดี แล้วเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาดีได้ ก็ต้องยอมรับเขาด้วย มันจะไม่เป็นอย่างนี้ไปจนวันตายไง ใช่ไหมเปิดใจแบบนี้แล้วเราก็อะไรเปลี่ยนแปลงเราก็จะเข้าใจได้อะใช่ไหมฮะทำใจให้สบาย <laughs> อันนี้พูดตามตรงนะหลายคนเนี่ยพอแบบเห็น Exynos ปุ๊บอะเนี่ยอย่างเงี้ยเผลอๆข้างล่างเนี่ยเม้นไปก่อนละนะฮะดูก่อนดู Pixel 6 กับ 6 Pro ที่มาก่อนว่าประสิทธิภาพมันดีแค่ไหน ใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งของความดีในนั้นก็มี Exynos อยู่ในนั้นด้วยไงใช้พื้นฐานและผลิตโดย Samsung นั่นเองนะครับอ่ะมาดูว่ามีข้อมูลอะไรอีกนะครับชิปตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันจะมีความคล้ายกันกับตัวที่จะมา ใน S22 ก็คือตัว Exynos 9925 นะฮะคือมันเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันแต่อาจจะเป็นรุ่นท็อปกับรุ่นรองนะครับ นั่นก็คือความร่วมมือกันระหว่าง AMD เอาอะไรมาให้ Samsung เอา RDNA ครับมาให้ RDNA 2นะต้องเรียกอย่างนี้เรียกไม่ครบเดี๋ยวผิดรุ่น RDNA 2 คืออะไรคือ Ray Tracing ซึ่งผมเคยอ่านข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮ้ย ถ้า Samsung มาร่วมมือกับ AMD เนี่ย ชิป Exynos ตัวต่อไปใน S22 ที่จะออกปีหน้าเนี่ยเดือนมกราต้นปีเลยตัวนั้นเนี่ย จะเป็นชิปมือถือตัวแรกที่รองรับ Ray Tracing เลยนะ เกมบนมือถือมี Ray Tracing หรือยังยังไม่รู้เลย <laughs> แต่ตอนนั้นน่ะชิปจะไปรอแล้ว แล้วถ้าทำเกมออกมาแล้ว support Ray Tracing เมื่อไหร่ เราก็จะได้ภาพเกมบนมือถือที่มันอลังการตะการตาดูสมจริงมากขึ้นไปอีก step หนึ่ง และแน่นอน RDNA 2 ตัวนี้ถูกใส่ในชิปตัว custom ตัวนี้ด้วยครับ ตัว Tensor ที่อยู่ใน Google Pixel 6 ด้วย นะฮะใน 9855 Custom ตัวนี้ก็มีด้วยนะครับโอ้ น่าสนใจนะครับ รอดูกันครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมาบอกว่าสรุปคือ Google Tensor ผลิตโดย Samsung นะครับนะเป็นพื้นฐานของ Exynos ซึ่ง custom มาพิเศษ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าประสิทธิภาพเขาจะทำได้ดีแค่ไหน
ล้ำหน้าโชว์